ไส้ กับผักดอง อันนี้คือผักดอง หอม ต้นหอม นี่คือไส้หมูหัวหมู กระเพาะหมู มีมะเขือ น้ำตาลผงชูรส พริกไทย ซีอิ๊ว หอยนางรมน้ำปลา นำเสนอเลยนะครับผัดเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ แม่ทินวันนี้จะผัด เครื่องในนะคะ เหมือนกึ่งผัดกึ่งต้มเค็มนะคะ คลิปแรกที่ลูกชายพูดจบแล้วนะคะ เพราะว่า แม่แกล้งนะคะ เพราะว่าเขาชอบมาแกล้งแม่เวลาแม่จะมาทำเสนออาหาร เขาจะบอกว่าแม่พูดค่อยมาก ต้องพูดแบบนี้แบบนี้แม่เลยแกล้งอัดคลิปไปเลย แล้วก็ลงเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบลูกชายเขาก็พูดกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ทินก็จะมาหั่น ไอ้ต้นหอม แล้วก็หัวหอมนะคะ นี่ค่ะ กระเพาะ แม่ทินลวกให้นุ่มก่อนนะคะ กระเพาะนี้ถ้าทำให้สะอาดนะคะ มันจะไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้แม่ทินสั่งให้ แม่ทินจะซื้อหมูเจ้านี้ประจำ แม่ทินก็จะสั่งให้เขาล้างให้แม่ทินให้สะอาดไปเลย แล้วกลับมาแม่ทินก็จะล้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ไส้อ่อนนี่แม่ทินก็ลวกให้เปื่อยให้นุ่มก่อนนะคะ ไม่ถึงกับเปื่อยนะคะ หัวหมูค่ะ หูหมูนะคะ มีกระเพาะไส้อ่อน หูหมู แม่ทินจะเอามันหมูเจียวนะคะ มันจะได้หอม ใส่หอมเจียวลงค่ะหอมแดงลงนะคะ กระเพาะลงผัดเลยนะคะ แล้วก็ไส้อ่อน หัวหมู พอผัดได้ที่ก็ ผักกาดลงเลยนะคะผักกาดดองลงค่ะ ผัดต่อนะคะ พอผัดได้ที่ก็ปรุงเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลพริกไทยรสดีผงชูรสนะคะ ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอย หอมแดงนะคะ เติมน้ำลงนะคะ ผัดไปสักพักนะคะ ค่อยปรุงเครื่องอีกรอบหนึ่ง พอผัดได้ที่นะคะ แม่ทินปรุงเพิ่มนะคะ เพราะจืดน้ำปลากับรสดีนะคะ น้ำตาลพริกไทย มะเขือลงค่ะ ผัดเราก็เป็นอันเสร็จนะคะ เหมือนกึ่งผัดกึ่งต้มเค็มนะคะ ที่แม่ทำ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานค่ะ ผัดผักกาดดองหรือว่ากึ่งต้มเค็มผักกาดดองของแม่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คล้ายๆกับผัดเกี๊ยมฉ่ายนั่นแหละค่ะ แต่อันนี้เป็นสูตรของเวียดนามนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ